นี่เป็นการดัดแปลงที่มีทั้งจุดที่ดีแล้วก็จุดที่น่าเสียดายไปพร้อมๆกันครับแต่ที่แน่ๆเลยในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยครับจัดเต็มเรื่องหนังสยองขวัญแบบตรึงตราเลยทีเดียวฮะและนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับสุสานคนเป็นครับ
ก็ไปอยู่ด้วยกัน
สวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามากดเข้ามาเจอรีวิวนี้เจอคลิปนี้นะครับนี่คือช่องหนังหยองโปรเจคครับช่องรีวิวพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังที่เป็นในแนวทางของหนังสยองขวัญหนัง horror หนังผีนะครับซึ่งถ้าใครนะครับชอบดูหนังอยู่แล้วเนี่ยครับสามารถเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์หรือว่ามากดติดตามเป็นกำลังใจกันให้ได้ครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันภายในช่องทางนี้นั่นเองครับก่อนจะเข้ารีวิวจริงจังเนี่ยครับเราก็จะพูดคุยกันก่อนตามธรรมเนียมนะฮะหนังเรื่องสุสานคนเป็นเนี่ยครับต้องบอกว่าบทเป็นบทประพันธ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาค่อนข้างหลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียวครับจะปลายปากกาของคุณสมสุขกันจารึกนะครับสู่บทละครวิทยุนะครับสู่บทภาพยนตร์ดัดแปลงเป็นละครนะครับสู่เวอร์ชั่นล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ฉายในโรงท่านเองฮะซึ่งก็หลายๆท่านหลายๆคนนะครับก็อาจจะเติบโตมากับคุณลั่นทมในเวอร์ชั่นใดสักเวอร์ชั่นหนึ่งหรือเคยผ่านตากันมาบ้างนะครับซึ่งผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับตอนที่ผมเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงแล้วปรากฏว่าเฮ้ยคนให้ความสนใจหนังเรื่องนี้เยอะมากอ่ะคือโรงที่ผมไปดูมันเต็มหมดผมไปดูที่เมเจอร์รัชโยธินอ่าโรงมันเต็มหมดเลยเหลือแค่สองแถวหน้า ผมรู้สึกว่าเออหนังเรื่องนี้มัน มันมันมันคนดูเยอะกว่าที่เราคาดเว้ยซึ่งขนาดแม่ผมนะครับที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองหรือว่าไม่ได้ดูหนังอะไรเป็นประจำมากนะครับแม่ผมยังรู้ว่าเฮ้ยมันมีสุสานคนเป็นทำเป็นเวอร์ชั่นหนัง แล้วแม่ผมก็บ่นว่าอยากดูด้วยเหมือนกันต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องราวที่ครองใจคนได้ในหลายยุคหลายสมัยจริงๆครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องนี้คือน้อยมากคือเคยได้ยินแหละครับเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างเคยเคยดูทีวีตอนเด็กแต่ไม่ได้รู้เรื่องราวหรือว่าตามดูทุกตอนอะไรขนาดนั้นแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูละครด้วยในตอนเด็กๆผมก็เลยรู้สึกว่า ไอ้หนังเรื่องนี้มันมันไม่ได้ไม่ได้มีข้อมูลอะไรสำหรับผมเลยผมเคยเออรู้แหละครับว่ามันมีผีผีชื่อว่าผีคุณนายลั่นทมอะไรประมาณนั้นส่วนเรื่องความเป็นมาหรือเนื้อเรื่องหรือมันจบยังไงเนี่ยผมไม่ได้มีความทรงจำตรงนั้นอยู่เลยดังนั้นเนี่ยครับ เอาเวอร์สุสานคนเป็นเวอร์ชันนี้แหละมันจะเป็นเวอร์ชันแรกที่ผมได้ดูแบบจริงๆจังๆเลยครับโดยสุสานคนเป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า นี้ครับจะเป็นเรื่องราวหลังจากคุณลั่นทมเนี่ยครับเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ได้ทำพินัยกรรมไว้ที่จะต้องบอกว่าให้ชีพเนี่ยครับผู้เป็นสามีกับรสสุคนที่เป็นชู้รักของสามีเธอนะครับไปอยู่ร่วมกันในบ้านหลังหนึ่งที่มีร่างของเธอบรรจุอยู่ในโลงและถ้าอยู่กับร่างของเธอได้ครบร้อยวันเนี่ยครับเธอก็จะยกทรัพย์สินยกมรดกยกสมบัติทุกอย่างให้ทั้งคู่ไปเลยอะซึ่งผมไม่แปลกใจที่ว่าหลายๆคนเขาอาจจะผิดหวังในแง่ของเนื้อเรื่องบ้างเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นหนังมันไม่สามารถที่จะใส่ทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นในละครลงไปในในภาพยนตร์ได้ทั้งหมดนะครับเขาก็เลยเลือกเอา sequence สำคัญสำคัญแล้วก็มาขับเน้นทางอารมณ์แล้วก็เจาะไปเล่าที่ sequence นั้นโดยเฉพาะเลยนั่นเองครับหนังใช้เวลาปูเรื่องไม่นานก็โยนตัวละครเข้าสู่ quest หลักของเนื้อเรื่องทันทีแต่จุดที่ผมรู้สึกอะครับผมรู้สึกว่าการ ปูความสัมพันธ์ของตัวละครในช่วงแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักของชีพกับลั่นทมเองก็ดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของชีพกับรสสุคนเองก็ดีผมรู้สึกว่ามันมันเล่าแบบฉาบฉวยมากๆแล้วก็ยังไม่ทันให้คนดูนะครับอินไปกับความสัมพันธ์ใดๆเลยที่ที่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างสามคนนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้มันมันเป็นการเร่งรีบเล่าแล้วก็พาตัวละครรีบเข้าไปสู่เนื้อเรื่องหลักมากไปหน่อยจนจนแบบบางทีมันมีหลายคำถามเลยสำหรับผมนะคือไม่แน่ใจว่าคนที่เคยดูเวอร์ชันก่อนๆมาครับเขาอาจจะ get แต่ว่าไอ้คนที่ดูเป็นครั้งแรกอ่ะคนที่รับรู้เรื่องราวนี้เป็นครั้งแรกอย่างผมก็มีแบบมึนงงเหมือนกันว่าเอ้ยอ่าแล้วสรุปแล้วเนี่ยครับอ่าลั่นทมเขาเป็นโรคอะไรวะเขาแล้วที่ที่เขาตายอ่ะเขาคือเขาตายยังไงเขาเขาเป็นอะไรเป็นเป็นโรคหัวใจเหรอหรือว่าอะไรเพราะว่าภาพที่สื่อภาพที่เห็นอ่ะมันออกมาในลักษณะนั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันมันเป็นยังไงแล้วความรักเนี่ยครับมันก็แบบเอ้ยแล้วสุดท้ายแล้วเอ้ยชีพต่อรักลั่นทมจริงไหมแล้วก็อะไรยังไงคือแบบว่ามันหนังไม่ไม่ได้อธิบายให้ตรงนี้ให้มันชัดเจนมากนักครับและการดำเนินเนื้อเรื่องในช่วงแรกอะมันยังมีมันยังมีจังหวะแบบละครอยู่หน่อยครับมันจะมีกลิ่นของของความเป็นละครความน้ำเน่าอยู่อยู่ในนั้นในบทสนทนาในการดำเนินเนื้อเรื่องในช่วงแรกนะแต่ครับแต่แต่พอหนังโยนตัวละครหลักเข้าไปยัง อ่า setting หลักที่ที่ที่จะต้องดำเนินเนื้อเรื่องในหนังเรื่องนี้อย่างบ้าน บ้านพักตากอากาศที่ว่าจะต้องเกิดเรื่องเนี่ยแหละครับหนังเปลี่ยน mood ไปเป็นคนละโทนเลยคือแบบว่าหนังสลัดความน้ำเน่าในช่วงแรกทิ้งอะครับแล้วก็ก้าวเข้าไปสู่ งานสยองขวัญแบบเต็มระบบเลยทีเดียวครับคือผมชอบทั้ง mood tone ของบรรยากาศการบิวอัพอารมณ์ การการการหลอกผีในช่วงแรกๆที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆสร้างความกดดันต่อตัวละครทั้งชีพทั้งรสสุคนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรวมถึงบรรยากาศรอบข้างบรรยากาศตัวบ้านตัว location เองก็ดีครับมันสร้างบรรยากาศแบบผม ให้ feel เหมือนหนังต่างประเทศเหมือนกันนะฮะคือหนังมันค่อยๆเร่งเร้าทั้งคนดูแล้วก็ทั้งตัวละครทั้งชีพทั้งลั่นทมขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสร้างบรรยากาศความประสาทเสีย ของคนเนี่ยต้องอยู่ร่วมกับศพเองก็ดีครับจากโดนผีหลอกด้วยก็ดีแล้วมันมันเร่งเร้าจนแบบผมไม่สามารถคาดเดาอะไรได้แล้วอ่ะผมแบบ อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าวะกูไม่รู้เลยจริงๆ ก่อนที่เซอร์ไพรส์จริงๆเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ท้ายเรื่อง เพราะผมไม่คิดจริงๆว่าหนังมันจะพามาถึง way นี้ได้ มันกลายเป็น Horror Survival เต็มรูปแบบ ซึ่งซึ่งถ้าเราคิดว่านี่คือหนังที่เคยเป็นบทละครผ่านยุคผ่านสมัยมามาเป็นโอ้โหหลายสิบปีแล้วครับ ไม่คิดว่ามันจะจะดัดแปลงออกมาให้มันกลายเป็นรูปแบบนี้ได้อะครับคือผมรู้สึกว่าการหลอกผีในในหนังเรื่องนี้มันมันมีการ create มันมีการ create shot เองก็ดีเป็นการแบบว่า เก็บรายละเอียดเรื่องของจังหวะที่แบบว่าจะให้ผีออกมาหลอกอะไรอย่างเงี้ยจนถึงแบบ จนช่วงท้ายเรื่องอะผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยจริงๆนะแบบเฮ้ยมันยังมาอีกเว้ยมันยังประเคนใส่เข้ามาอีกเว้ยแบบเหนื่อยแล้วแบบคนดูก็เหนื่อยไอ้ตัวละครก็เหนื่อยแบบโอ้พอสักทีเถอะแล้วใน part ของ Survival ไอในช่วงสุดท้ายมันทำผมไม่นั่งไม่ติดเก้าอี้จริงๆนะผมไม่คิดว่าหนังมันจะสร้างความระทึกกับคนดูได้ขนาดนี้ครับมันเหมือนหลุดโลกไปแล้วครับมันทั้งบ้าคลั่งแล้วก็โคตรมันชิบหายเลยครับแล้วก็เหมือนอารมณ์เหมือนดูแบบว่าพวกหนัง slasher ต่างประเทศเลยส่วนบทของเอรสสุคนเนี่ยครับที่เหมือนเหมือนจะเป็นตัวร้ายเหมือนจะเป็นนางอิจฉาอะไรเงี้ยในละครในทุกๆเวอร์ชันนะครับพอมาเป็นการ survival horror survival ในหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าแบบว่าเรียกว่าพลิกบทบาทจนคนดูแทบจะเอาใจช่วยเธอกันไปตามๆกันนะครับส่วนใน part ของตัวละครทั้งสามตัวละครเนี่ยต้องบอกว่าเอาหนังได้อยู่มากๆครับแม้ในภาพรวมอาจจะดูเหมือนคุณก้อยอรัชพรในบทรสสุคนนะครับจะเป็นคนที่แบกหนังมาซะส่วนใหญ่แต่ผมว่ากลับชอบการแสดงของคุณนุ่นวรนุชในในเรื่องนี้มากเลยครับคือตอนที่เล่นเป็นคนเนี่ยตอนที่ลั่นทมยังเป็นคนนะครับผมก็ รู้สึกว่าการแสดงของเขามันมีความละเอียดอะมันแบบว่ามันนิ่งๆมันเงียบๆแต่ก็เชื่อดเฉือนส่วนพอเป็นผีนี่โอ้โหไม่ต้องบอกเลยครับอาละวาดได้อย่างสะใจมากๆคือคุณนุ่นเนี่ยเล่นได้แบบ ชวนขนลุกเสียวสันหลังวาบทั้งตอนที่เป็นคนแล้วก็เป็นผีซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้ผีคุณลั่นทมในเวอร์ชันนี้น่ากลัวสัสๆผมมองว่าการรีเมครอบนี้ครับหนังพยายามมุ่งเน้นที่จะเป็นหนังสยองขวัญแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะครับอ่ามันก็เลยขาดในส่วนของมิติเรื่องราวที่จะมาช่วยเสริมพวกตัวละครรอบข้างเหตุการณ์รอบข้างก่อนที่จะเกิดตรงนี้คือซึ่งตัวละครสำคัญต่างๆในเวอร์ชันก่อนๆในเวอร์ชันในบทประพันธ์ที่ไม่ถูกกล่าวถึงซึ่งก็ต้องเข้าใจได้ว่าหนังพยายามที่จะต้องไปโฟกัสที่สองคนกับหนึ่งผีในบ้านหลังหนึ่งตัวละครอื่นๆมันก็เลยไม่ได้มีพื้นที่ว่างให้ให้ไปแตะตรงนั้นมากนักมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแม้เวอร์ชันเนี้ยครับจะจัดจ้านด้านงานสยองขวัญมากๆนะครับแต่มันก็ยังแอบรู้สึกว่ามันยังขาดหัวใจของเรื่องราวอยู่นั่นเองครับถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยครับในเวอร์ชันเนี้ยผมอยู่ฝั่งที่ที่ชอบมันจะมี part อะไรในหนังให้ให้ผม enjoy กับมันแล้วก็รู้สึกว่าชอบในหลายๆภาคส่วนประกอบกันซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคนที่ดูเวอร์ชันก่อนๆก่อนๆมาเนี่ยครับเขาจะ enjoy ไหมหรือว่าเขาต้องการมีความคาดหวังอยู่ในหัว อยู่แล้วว่าเออมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งถ้าใครเป็นคนที่เคยดูเวอร์ชันก่อนๆนะครับ คุณพอใจหรือไม่พอใจหรือคิดเห็นอย่างไรกับเวอร์ชันนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ผมตกหล่นอะไรไปหรือใครมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เช่นกันนะฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วย ถ้าคุณชอบเรื่องราวของหนังสยองขวัญนะครับ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปกับหนังหยองโปรเจกต์ครับ